ถ้าหากว่าตอนนี้คุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยกำลังลำบากเกี่ยวเรื่องของการเงินกำลังลำบากเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตการมีหนี้สินนอกระบบที่มันแบบพลุงพลังใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่มีสัจจะเนี่ยจงรักษาคำว่าสัจจะของคุณไว้ให้ดีๆนะครับเพราะว่าสิ่งนี้จะช่วยให้คุณสามารถก้าวผ่านทุกความลำบากไปได้เชื่อผมนะครับสัจจะมันสร้างใหม่ไม่ได้เงินมันหายไปมันหามาใหม่ได้แต่สัจจะเนี่ยมันยากมากๆที่จะกลับมานะครับ และหัวข้อในวันนี้ที่ผมจะพูดคุยให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางสำหรับการแก้ไขปัญหาชีวิตก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยผมจะแถมให้ว่ามีสินเชื่อตัวไหนบ้างที่สามารถไปกู้เงินมาเพื่อปิดหนี้นอกระบบได้ แต่คุณผู้ชมไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นหนี้นอกระบบแล้วคุณอาจจะอายเพื่อจะเขิน ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยเป็นหนี้นอกระบบแบบเยอะมากสาเหตุหลักๆคือจากการไปกู้เงินกับในระบบแล้วบังเอิญว่ามันไม่ได้เงิน บังเอิญมันกู้ไม่ผ่านนะฮะ มันจะว่าเป็นความผิดเราทั้งหมดเลยก็ไม่ใช่นะความผิดเราก็ประมาณหนึ่งนั่นแหละที่ไปกู้เงินนอกระบบมาใช้แต่ถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลไทยเนี่ยได้มีการบรรจุเกี่ยวกับหลักสูตรหรือแม้กระทั่งการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยลงไปในชั่วโมงเรียนด้วยเนี่ยนะผมคิดว่าคนไทยน่าจะมีวิถีชีวิตที่ดีกว่านี้และหนี้เสีย NPL คงไม่เยอะเท่านี้เพราะฉะนั้นการเป็นหนี้นอกระบบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องอายครับ หันหน้าเข้ามาคุยกันมันมีหลายที่ที่ให้คำปรึกษาแต่ว่าวันนี้ผมให้คุณก่อนเลยและข้อดีของช่องผมก็คือมันเป็นประสบการณ์ของผมเองผมให้ข้อมูลจากที่ผมผ่านมาเองเพราะฉะนั้นคุณเชื่อได้เลยว่าสิ่งนี้มันเป็นข้อมูลที่ใช้งานได้จริงเป็นแนวทางให้คุณได้จริงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะหมดหนี้แล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมพิมพ์ด้านล่างให้ผมหน่อยว่าอยากหมดหนี้เร็วๆเอาให้มันหนักแน่นเอาให้มันมีพลังว่าอยากหมดหนี้เร็วๆและผมจะพาคุณไปหมดหนี้ด้วยกันครับ หากว่าคุณต้องการเริ่มต้นชีวิตดีๆได้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมต้องทำอย่างแรกเลยคือต้องรู้ว่าถ้าจะมีการเงินที่ดีคุณต้องรู้ว่า 1แต่ละเดือนคุณได้เงินเท่าไหร่ คุณไปหากระดาษสักแผ่นหนึ่งแล้วคุณก็เขียนรายได้ตามจริงคุณเลยก็ได้คุณอาจจะเป็นพนักงานเงินเดือนหรือคุณอาจจะรับจ้างอยู่ก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่คุณควรรู้เลยก็คือคุณได้เงินเดือนละเท่าไหร่ เอาทุกเม็ดเลยนะเก็บทุกดอกเลยถ้ารับจ้างวันหนึ่งเท่าไหร่ก็เขียนไปตามจริง เดือนนึงจะมีงานประมาณเท่าไหร่เนี่ยคุณเขียนไปตามจริงเลยเขียนไปแล้วคำนวณให้ได้ให้รู้ก่อนว่าไอ้ก้อนนั้นที่คุณมีอยู่เนี่ยมันเท่าไหร่เพราะบางคนไม่เคยรู้เลยเป็นพนักงานเงินเดือนเอ้ยรู้อยู่แล้วฉันมีประมาณ 9,000 ที่เข้ามานะแต่คุณก็ไม่เคยได้จัดการกับมันให้มันเป็นระเบียบใช่ไหมคุณก็ปล่อยไปใช้ไปอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายแฝงอยู่เพราะฉะนั้นคุณไปรวบรวมมาก่อนว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่ซึ่งตอนเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เป็นคนที่เลื่อยเปื่อยมีเงินเดือนจากข้าราชการครูใช่ไหม 15,000 แต่ผมก็เลื่อยเปื่อยไปเลื่อยเปื่อยมาจนมันไม่พอใช้จนกลายเมื่อก่อนมันแบบนี้นี่พ่อก็เยอะเพราะจากสิ่งนี้เลยนะฮะเมื่อคุณได้ข้อที่1แล้วคุณไปรวบรวมมาแล้วว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่ มันค่อยเข้าสู่กระบวนการข้อที่2นะฮะ ข้อที่2ก็คือ การที่คุณเนี่ยจะต้องกดค่าใช้จ่ายให้ต่ำที่สุด ด้วยวิธีการใดของคุณก็ได้ โดยที่คุณไปคัดเลือกก่อนว่าในรายการที่คุณเขียนไว้เนี่ยนะในแต่ละวันถ้าเกิดใครมีการบันทึกรายรับรายจ่ายนะคุณลองไปตัดออกดูว่าอันไหนเป็นรายการฟุ่มเฟือยแต่ถ้าคุณไม่ได้บันทึกค่าใช้จ่ายไว้เลยคุณเอากระดาษมาสักแผ่นหนึ่งแผ่นเมื่อกี้ก็ได้ไปเขียนต่อว่าในแต่ละเดือนของคุณเนี่ยสมมุติว่าเดือนนี้ คุณจะต้องจ่ายอะไรบ้างเขียนมาเขียนเป็นหลักๆมาเขียนให้หมดตั้งแต่ ค่าผ่อนรถไหมนะค่าผ่อนบ้านหรือเปล่าค่านมลูกนะหรือแม้กระทั่งคุณเป็นหนี้นอกระบบเท่าไหร่ต้องจ่ายวันละเท่าไหร่คุณแตกออกมาเสร็จปั๊บเนี่ยคุณก็ลองไปดูซิว่าอันไหนเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณกดได้บ้างเช่น ช่วงนี้เป็นหนี้ลำบากหน่อยถ้าติดบุหรี่เลิกก่อนได้ไหมนะถ้าเลิกไม่ได้ก็ลดปริมาณลงมาก็ยังดีนะเหล้าติดไหมถ้าติดปั๊บเนี่ยก็ลดปริมาณลงมานะลดลงมาแล้วอะไรอีกต้องใจแข็งนะต้องใจแข็งนะหวยเล่นไหมถ้าคุณเล่นหวยเนี่ยนะผมบอกเลยว่าผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นหวยนะตอนนี้ก็ยังเล่นนะเมื่อก่อนก็เล่นตอนนี้ก็เล่นแต่ช่วงวิกฤตทางการเงินเนี่ยผมเลิกเล่นหวยเลยนะฮะเพื่อที่จะให้รวมทุกเม็ดทุกดอกเนี่ยเก็บเป็นก้อนนะแล้วเอามาทำอย่างอื่นที่มันพยายามจะสลัดตัวเองออกจากความจนให้ได้นะคุณเลิกก่อนตัดออกก่อนตัดออกก่อนเพื่อกดค่าใช้จ่ายให้ต่ำที่สุดนะ ให้มันต่ำที่สุดหรือให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่เราคิดว่าเงินเดือนของเราเนี่ยสามารถ cover มันได้นะพอคุณกดค่าใช้จ่ายต่ำได้แล้วปั๊บเนี่ยนะหรืออาจจะต่ำได้มากไม่มากยังไงก็ไม่รู้อะนะให้คุณเริ่มวิธีการนี้ก็คือ มองหารายได้พิเศษเพิ่ม จากสิ่งเล็กๆก็ได้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไป เขาเรียกว่าไม่ต้องไปลงทุนอะไรแบบเยอะแยะมากมายนะคุณสามารถสร้างตัวตนจากออนไลน์แล้วคุณก็สามารถหาเงินจากออนไลน์ได้คุณจะเริ่มต้นจากการทำ Affiliate ก็ได้ใน Shopee ก็มี Lazada ก็มี TikTok ก็มีนะ Facebook ก็มีหรือถ้าเกิดคุณคิดว่าการทำ Affiliate เนี่ยมันไม่ค่อยเก่งนะคุณผลิตวิดีโอขึ้นมาลง YouTube ก็ได้นะผ่านเกณฑ์ปั๊บได้ตังค์นะหรือใน Facebook ก็ได้ตังค์นะคุณเลือกเอาสิ่งเหล่านี้มาทำก่อนนะในระหว่างที่คุณอดอยากเลยนะในขณะที่คุณแบบกำลังแบบกดค่าใช้จ่ายอาจจะดูลำบากหน่อยสัก 2-3 เดือนแรกเนี่ยแต่คุณตั้งใจสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อให้มีรายได้เพิ่มนะภายภาคหน้าคุณจะสบายขึ้น จากสิ่งเหล่านี้ที่คุณกำลังสร้างอยู่เนี่ยคุณต้องอดทนหน่อยนะในช่วงแรกลำบากหน่อยนะเมื่อคุณรู้รายได้ตัวเองแล้วรู้ค่าใช้จ่ายตัวเองแล้วคุณหารายได้เพิ่มแล้วสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องแก้ไขก็คือ ลองไปคุยกับ เจ้าหนี้นอกระบบดู ลองไปคุยดู จากดอกเบี้ย20%เนี่ยคุณส่งมานานแล้วท่านก็ได้เงินค่าไปเยอะแล้วนะงั้นช่วยลดดอกให้หน่อยได้ไหมตอนนี้คือแย่จริงเนี่ยถ้าเกิดว่าดอกเท่าเดิมเนี่ยอาจจะไม่ได้คืนเลยนะเพราะคืนไม่ไหวจริงแต่ถ้าลดดอกลงมาเนี่ยนะ สามารถคืนได้สามารถคืนไหวช่วยหน่อยได้ไหมนะไปเจรจาดูถ้าเขาโอเคนะเราก็ต้องรักษาสัจจะให้ได้อย่างที่ผมบอกไว้ต้นคลิปนะคุณรักษาสัจจะให้ได้และคุณก็ค่อยๆทยอยใช้คืน ทยอยใช้คืนไปขอเจรจาก่อนแต่ปัญหาส่วนใหญ่ก็คือคนที่เป็นหนี้นอกระบบเนี่ยมักจะไปเป็นหนี้กับผู้มีอิทธิพล ที่อยู่ในพื้นที่นะ ฮะ มันจะเจรจายาก เมื่อเจรจายากเนี่ยมันก็มีหลายคนบอกว่าอาจารย์ ถ้าเกิดว่าเป็นหนี้นอกระบบเนี่ยเราไปร้องศูนย์ดำรงธรรมได้ไหมนะฮะ ให้เขามาจัดการให้ คือถ้าในกระบวนการในทฤษฎีทำได้แต่ผมพูดตามตรงเลยนะ จากประสบการณ์แล้วก็จากที่แบบโลกความเป็นจริงนะ ถ้า เป็นผู้มีอิทธิพลและไปร้องศูนย์ดำรงธรรมขึ้นมาเขาอาจจะช่วยเหลือคุณได้ นะและคุณคิดว่าผู้อิทธิพลเนี่ยเขาจะยังไงต่อ เขาอาจจะมาทำอะไรเราที่ไม่ดีก็ได้ถูกไหมฮะ พูดได้ยากหรือเขาอาจจะไม่ทำเลยก็ได้หรือศูนย์ดำรงธรรมอาจจะช่วยเหลือปั๊บเนี่ยตัดรากเหง้าไปทุกอย่างปั๊บเนี่ยนะ คุณคิดว่า เราจะอยู่ยังไงอยู่แบบหวาดระแวงไหมนะมันก็มีส่วนนะเพราะฉะนั้นนี่ผมพูดความจริงนะไม่ได้เอาโลกสวยนะเล่าให้ฟังจริงๆแบบนี้ถ้าคุณยังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำคือลองเจรจาดู และถ้ามันเจรจาดูไม่ได้แล้วมันไม่ได้จริงๆอะนะ ผมจะเริ่มจากการที่ผมไปดูว่าของมีค่าในบ้านนะมีอะไรได้บ้างแล้วต้องหยุดกู้ด้วยนะคุณกดค่าใช้จ่ายต่ำแล้วเนี่ยคุณมีรายได้ประมาณนี้แล้วคุณต้องหยุดกู้ด้วยนะหยุดนะหยุดพอแล้วนะครับไอการที่คุณไปกู้อันนู้นมาทบมาทบมาทบไปเรื่อยเนี่ยไม่ไหวนะฮะ ไปหามาก่อนไปหาของในบ้านอะไรที่มันขายได้แล้วก็ตัดไปก่อนนะครับเมื่อก่อนผมก็ขายรถเก๋งเหมือนกันเพื่อปิดหนี้นี่แหละนะฮะ แต่ถามว่าการไปกู้เงินอีกที่หนึ่งเนี่ยมาโปะเนี่ยมันก็พอทำได้นะแต่ไม่ใช่ว่าทั้งหมดนะเช่นสมมติว่าหนี้อันเนี้ยประมาณหนึ่งแล้วคุณไปกู้นะสมมติว่าหนี้สูงประมาณนี้ คุณไปกู้อีกที่นึงมาแต่ว่ากู้มาได้ประมาณนี้เอามาตัดตัวนี้เพื่อให้ผ่านพ้นเดือนนี้ไปก่อนเนี่ยอย่าทำอย่างนี้เด็ดขาดนะครับเพราะไอ้เจ้าหนี้เนี่ยจะเป็นภาระในอนาคตอีกทีแต่ถ้าเกิดหนี้คุณประมาณนี้คุณไปกู้อันใหม่มาแล้วบังเอิญว่ามันสูงขนาดนี้แล้วคุณปิดตรงนี้จบไปเลยปึ้ง และตรงนี้มาผ่อนเบาขึ้นดอกเบี้ยถูกลงอย่างนั้นดีกว่านะถ้าทำได้นะแต่ทำได้ยากนิดนึงนะแต่ก็อ่ะเผื่อมันจะได้นะเอาแนวทางนี้ไปก่อนเสร็จแล้วทำไงดีอาจารย์ มันจะมีสินเชื่อที่ณปัจจุบันนี้เนี่ยยังคงพอได้อยู่แล้วก็เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาคือมันจะมีตัวนี้ตัวที่หนึ่งหนึ่งเลยนะหนึ่งเลยนะเข้าเนื้อหานะฮะ หนึ่งคือมันจะเป็น คลินิกแก้หนี้นอกระบบนะฮะ by Sam ตัวนี้คุณไปลงทะเบียนได้ตอนนี้ยังลงได้อยู่นะเนี่ยตอนนี้ยังลงได้อยู่ไปลงทะเบียนแล้วไปเข้าร่วมคลินิกกับเขาจะว่าเป็นสินเชื่อโดยส่วนรวมนี่ก็คือไม่ใช่นะอาจจะไม่ใช่แบบ 100% นะแต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นคลินิกแก้หนี้ถ้าคุณเข้าไปกระบวนการของเขาเนี่ยเขาจะช่วยคุณในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบได้เขาไม่ได้ไปสปอนเซอร์นะ เขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะอันนี้ผมมาเล่าให้คุณได้ฟังนะฮะในกรณีที่แบบผมเนี่ยนะเพิ่งผ่านมาก่อนนะ ผ่านมาประมาณสัก 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยนะจะว่าเพิ่งไหมก็ประมาณนึงละผ่านมาประมาณนึงละ4 ปีที่แล้วนะที่ผมแก้ไขปัญหาได้ ผมก็จะมาดูหาข้อมูลในแนวนี้แหละนะครับแล้วก็ไปเข้าร่วมโครงการเขานะครับ นี่ นอกระบบเนี่ยนะ ต้องแก้ไขด้วยการหาดอกเบี้ยที่ถูกกว่าแล้วอยู่ในระบบมาโปะนะฮะแบบนี้ถึงจะไหวนะก็แนะนำตัวที่1ก็เป็นคลินิกแก้หนี้ by Sam นะ ตัวที่2ครับ อันนี้ยากหน่อยนะ กรุงไทยใจป้ำปัญหาของกรุงไทยใจป้ำก็คือเวลาใครที่ติดเครดิตบูโรแบ็คลิสต์เนี่ยมากู้เนี่ยมันยากเหลือเกินนะมันยากแต่อัตราดอกเบี้ยแล้วก็บริบทอื่นๆเนี่ยเขาทำมาเพื่อช่วยเหลือในการปิดหนี้นอกระบบก็จริงแต่มันไม่ได้ช่วยทุกคนนะ แต่มันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คุณสามารถลองไปดูได้นะครับสำหรับกรุงไทยใจป้ำเผื่อคุณจะผ่าน นะตัวที่3เป็นของ ttb Flat นะฮะ ttb ก็คือหนึ่งในธนาคารที่มีการจดทะเบียนถูกต้องนะคุณผู้ชมคุณเคยเห็นอยู่แล้วว่าคนใช้งานอยู่นะ ก็มีสินเชื่อสำหรับการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเช่นกันนะฮะอันนี้เดี๋ยวมาแตกรายละเอียดย่อยทีหลังนะครับและอีกตัวหนึ่งจะเป็น กรุงศรีไอฟินนะเป็นสินเชื่อของธนาคารกรุงศรีเนี่ยนะ ก็เป็นสินเชื่อสำหรับการแก้ไขปัญหานี้เช่นกันเดี๋ยวสินเชื่อต่างๆเนี่ยผมปักลิงก์ไว้ให้นะคุณไปลองศึกษาก่อนดูได้เลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นสินเชื่อนะเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบของธนาคารออมสินนะอันนี้จะเป็นโครงการเลยนะเดี๋ยวบางตัวเนี่ยผมก็พูดถึงไปแล้วแต่ว่าทุกตัวที่ผมเอ่ยขึ้นมาเนี่ยผมจะปักลิงก์ไว้ให้คุณเข้าไปศึกษาก่อนนะฮะมันไม่สามารถที่จะกู้กระบวนการต่างๆผ่านทางออนไลน์ได้นะเพราะว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันต้องเดินทางไปติดต่อกับทางธนาคารแล้วคุณก็ให้ข้อมูลที่ชัดเจนเข้าไปว่าคุณต้องการแก้หนี้อะไรยังไงคุณมีปัญหาตรงไหนเพราะว่าแต่ละคนแต่ละเคสเนี่ยมันไม่เหมือนกันแต่ว่า5สินเชื่อตัวนี้เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อช่วยปัญหาหนี้นอกระบบนะครับนะเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะไอ้5ตัวที่พูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยนะแต่จะได้มากน้อยแค่ไหนยังไงมันอยู่ที่การให้บริการของแต่ละธนาคารแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่า มันไม่ได้ชัวร์แบบ 100% นะไอ้5ตัวเมื่อกี้ถ้าชัวร์แบบ 100% นะโอ้โหธนาคารเจ๊งพอดีนะแต่ว่าตอนที่ผมใช้สิ่งนี้เหล่านี้เนี่ยในการดิ้นรนเพื่อหลุดออกจากหนี้นอกระบบหรือว่าหนี้ในสมัยก่อนเนี่ยนะ ผมก็ไปกู้ผิดหวังเยอะ นะ ผิดหวังมาเยอะไม่ใช่ว่าไปกู้แค่ที่2ที่3ที่ผิดหวังแล้วคุณท้อถอยออกมาไม่ท้อนะไม่เอาไม่เอาไม่ท้อนะครับสู้ต่อสู้ต่อไม่ได้เพราะอะไรนะไปหาแก้ไขมาแล้วกลับมาเอาใหม่นะในระหว่างที่แก้ไขอยู่เนี่ยมันลำบากอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าคุณปล่อยไปตามยถากรรมเนี่ยมันก็ลำบากอยู่แล้วแต่ถ้าคุณยอมลำบากในวันนี้ เพื่อที่วันข้างหน้าคุณจะสบายขึ้นนะผมว่าแบบนี้คุ้มกว่า ยอมลำบากเพื่อให้วันข้างหน้าสบายขึ้นแบบนี้คุ้มกว่าพยายามจัดการการเงินให้มีระเบียบนะครับแล้วคุณจะดิ้นหลุดจากสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ที่มันแย่ๆอยู่เนี่ยคุณจะหลุดออกจากมันมาและคุณจะรู้ว่าโลกใบนี้มันน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะฮะ ใครบอกว่าเงินไม่สำคัญคุณฟังผมนะ ผมเคยผ่านทุกช่วงชีวิตมาตั้งแต่ผมจนจนไม่มีอะไรกินนะบ้านผมมีไม้ไผ่แปะผนังเนี่ยนะผมโตมาครอบครัวแบบนั้น จนกระทั่งมาถึงตอนนี้เนี่ยมีเงินในบัญชี7หลักเนี่ยนะแล้วก็ไม่รวมเงินที่ทำธุรกิจอีกเนี่ย การมีเงินดีกว่าเยอะ การมีเงินดีกว่าเยอะสังคมดีขึ้นนะ ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยถูกจัดการได้โดยที่ไม่ต้องเครียดแต่เดือนก็คือไม่ต้องเครียดจะเครียดอย่างเดียวเครียดเรื่องงานที่มันเยอะแค่นั้นเองนะฮะ ดีขึ้นหลายอย่างนะครอบครัวดีญาติมิตรสหายต่างๆที่มาคุยกับเราก็ดีได้รับการให้เกียรติเชื่อผมนะฮะคุณหลุดหนี้สินตรงนี้ให้ได้แล้วมาลองเป็นคนที่มีเงินดูนะครับมันยอดเยี่ยมประสบการณ์ที่ดีเชื่อผมนะครับเงินสำคัญ แต่มันไม่สำคัญไปกว่าคุณธรรมขอให้ทุกคนสู้ๆครับสวัสดีครับ